แม่จ๋าตะกร้านี้นะลูกค้านะอ่ะไม่มีใครสนใจต่างหูหรอหนูบอกเลยนะสวยมากๆเลยนะ
ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวน้องขออนุญาตพามาดูตะกร้านี้เลยแล้วกัน
สวยมากๆเลยนะแม่ต่างหูตัวเนี้ยเออใครจะกดกดได้เลยใครจะเก็บเก็บได้เลยนะลูกค้านะส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ตะกร้านี้คุณแม่
จะบอกว่าเหลือแค่สิบสองเส้นสุดท้ายนะคะลูกค้าขา เออราคานี้ นะคะ จะบอกว่าหนูจะเปิดให้ทีละเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะเปิดให้เยอะไม่ได้นะคะพี่จ๋าแล้วก็
ว้าว สวยแม่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่จ๋าตะกร้าที่น้องใส่ สี่พันค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทที่รักหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทที่รักจ๋าตะกร้าที่น้องใส่แม่นะตัวต่างหูจะเป็นงานทองเหลืองแท้ที่ไม่มีทองแท้จากเยาวราช
คือหมดแล้วก็คือต้องรอของนะคือหมดแล้วก็คือต้องรอของนานเลยนะสำหรับตะกร้านี้ขออนุญาตเปิด flash sale ให้ยี่สิบนาทีแล้วกันนะคะพี่นะจากสองสอง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหนูจะให้ลูกค้านะคะ ในราคานะคะ
สนใจคุณแม่สามารถกดสั่งได้เลยนะลูกค้านะหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่มีบริการปลายทางด้วยตะกร้าเนี้ย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอ้าวเน็ตเป็นอะไรอ่ะ เน็ตเป็นอะไร
มีบริการปลายทางด้วยคุณแม่เหลือห้าที่นั่ง ที่รักจ๋าเหลือห้าที่นั่งจากแม่แม่ที่รักจ๋าแม่แม่จ๋าเหลือห้าที่นั่งนะคุณแม่นะใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลยแม่จ๋าแม่แม่ตะกร้านี้ได้เลยนะลูกค้านะแม่จ๋าแม่แม่ตะกร้านี้ได้เลยค่ะคุณแม่ขาใครเห็นตะกร้าขึ้นแล้วคุณแม่สามารถกดสั่งได้เลยนะคะ
เป็นตัวนี้ค่ะ
กดสั่งได้เลยนะคะ เลยนะตะกร้าเนี้ยนะลูกค้านะใครเห็นตะกร้าขึ้นแล้วคุณแม่สามารถกดสั่งได้เลยจ้ะแม่แม่
โอเคกลับมาแล้วค่ะ
บอกเลยว่าราคาคุ้มมากค่ะที่รักจ๋าบอกเลยว่าราคาเลิศมากค่ะคุณแม่จ๋าตะกร้านี้นะคะ
นะคะลูกค้าค่ะนี่เลยนะเป็นข้อมือประคำลูกค้าจ๋าพร้อมจี้เหรียญโอม เหรียญแห่งความสำเร็จและความโชคดีลูกค้าจากราคาปกตินะคะพี่นะสองร้อยเก้าสิบเก้า
ใครจะกดกดได้เลยนะใครจะเก็บเก็บได้เลยนะแม่เป็นทองแท้เฉพาะตรงหน้าตรงนี้
วันนี้หนูให้ลูกค้าในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ พี่จ๋าใครจะกดกดได้เลย
แม่จ๋าเป็นทองแท้เฉพาะหน้าตรงนี้นะลูกค้านะใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลยจ้ะแม่แม่
ตะขอนะคะพี่นะจะเป็นตะขอตัวตัวเอส
บอกได้เลยว่าราคาเลิศบอกได้เลยว่าราคาคุ้มมาก
นะคะมีตัวปรับประดับให้
ที่รักจ๋าใครที่สนใจสามารถกดสั่งด่วนๆได้เลยนะแม่แม่นะ
นะคะพี่จ๋ามีตัวปรับประดับให้นะใครจะกดกดได้เลยลูกค้าขาสำหรับงานตะกร้านี้นะคะกดได้กดเลยสั่งได้สั่งเลยนะ
ใครยังไม่ได้คุณแม่กดสั่งด่วนได้เลย มีใครสนใจตะกร้าไหนไหมคะใครสนใจตะกร้าไหน
นะคะพี่จ๋า นะคะจากสองร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะแม่หนูให้ลูกค้านะคะพี่นะ
ราคาดีมากนะเอาไป
ในราคานะคะพี่จ๋าในราคาอยู่ที่
ราคาเลิศมากนะลูกค้านะใครเห็นตะกร้าขึ้นแล้วแม่มากดมาเก็บได้เลยจ้ะแม่แม่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทและจะส่งให้ฟรีไม่เสียค่าจัดส่ง นะคะ เป็นข้อมือลายประคำนะคะ พี่จ๋าตัวข้อมือเนี้ยจะเป็นงานทองเหลืองแท้นะลูกค้านะไม่ใช่งานสแตนเลสนะ
ราคาดีราคาเลิศหนูไม่มีขายที่รักจ๋าตะกร้านี้นะลูกค้านะใครจะกดแม่กดใครจะเก็บแม่เก็บได้เลย
ปกติงานหนูจะมีแต่งานสแตนเลสแต่วันนี้มีงานเป็นงานทองเหลืองแท้หลายตะกร้าอยู่
ใครที่สนใจลูกค้าสามารถกดด่วนๆได้เลยจ้ะแม่แม่จ๋า
นะคะพี่จ๋ามีเป็นงานอ่าทองเหลืองแท้ก็คือหลายตะกร้าอยู่นะ
ตะกร้านี้เลยนะจ๊ะมีใครสนใจ
ใช่ค่ะไม่หลายหรอกมีสอง <laughs> มีสองตะกร้า นะคะ มีสองตะกร้านะ อ่ะ ลูกค้าจ๋าแม่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดถูกใจนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ พี่จ๋า แล้วก็
สี่นาทีสุดท้ายแล้วนะ
ฝากกดติดตามนะคะ พี่นะสำหรับงานตะกร้านี้หนูก็ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดราคานี้ไปเนาะนะคะ พี่จ๋าอยากชมงานตะกร้าไหนแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้า อยากชมงานตะกร้าไหนลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ พี่นะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ พี่จ๋าสั่งซื้อวันนี้นะคะ ลูกค้า
บอกได้เลยว่าราคาดีบอกได้เลยว่าราคาเลิศมากๆเลยจ้ะแม่แม่จ๋าใครที่สนใจ่สามารถกดสั่งได้เลยนะแม่แม่นะต่างหูขายคืนได้เหมือนแหวนไหมตัวต่างหูตะกร้านี้ใช่ไหมคะตัวต่างหูตะกร้านี้สามารถขายคืนได้เลยตะกร้านี้
รอบจัดส่งนะคะพี่จ๋าเป็นรอบวันพรุ่งนี้ ใช นะ รอบจัดส่งก็จะเป็นรอบวันพรุ่งนี้ลูกค้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าทองตัวนี้เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ขาไม่ใช่ทองเก้าหกห้าแต่ถ้าที่รักอยากขายคืนได้เหมือนแหวนราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณแม่จ๋าน้องแนะนำตะกร้านี้น้องแนะนำตะกร้านี้ตัวนี้จะเป็นทองทับให้นะ
นะคะพี่นะสอบถามได้พูดคุยได้เลย
ศูนย์จุดหก กรัมเป็นทอง ศูนย์จุดหก กรัมค่ะคุณแม่ใช่น้องแนะนำตะกร้านี้ถ้าเป็นต่างหูนะแม่นะ ศูนย์จุดสาม กรัมนะลูกค้า
จ๊ะเอ๋เนียนไหมเอ่ยเนียนใช่ไหม อ่ะแยกออกหรือเปล่าพี่จ๋า แยกออกหรือเปล่าน้องเอาไปเนียนไหมเนียนไหมอะ เนียนไหมคะน้องไปเทียบกับทองแท้ข้างหลังให้ดูนะพี่นะ อันนี้คือเทียบจริงๆไม่ใช่กาว
ใช่ อ่ะใครจะกดแม่กดใครจะเก็บไว้เก็บไปได้เลย
นะงานเนื้อทองเหลือง
ใครที่สนใจที่รักสามารถกดสั่งได้เลยนะส่วนตัวนี้เป็นทองเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากคุณแม่จ๋าเป็นทอง
คือทองเหลืองแท้ที่คอนะคะอันนี้คือเราแบบว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากคุณแม่จ๋าตะกร้านี้นะลูกค้านะใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลย
ไม่เป็นทองแท้แต่คนละมาตรฐานเนาะ
เหลือเวลาอีกแค่สามนาที
เพราะเรา
เหลือเวลาอีกแค่สามนาที ตัวนี้ขายคืนได้แต่ขายคืนได้น้อยจ้ะแม่
ทองแท้มันสูง
ขายคืนได้แต่ขายคืนได้น้อย แต่ถ้าที่รักอยากขายคืนได้เลยเต็มเต็มเหมือนคุณแม่จ๋า นี่เลยน้องแนะนำตะกร้าที่สิบเจ็ด หนูแนะนำตะกร้าที่สิบเจ็ดที่รักค่ะกดสั่งได้เลยนะแม่นะ กดสั่งได้เลยนะแม่นะ จะเป็นแป้นยางค่ะ เป็นทองแท้น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าจะเป็นทองแท้น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัมนะแม่นะ ใครที่สนใจ
อ่ะลูกค้าจ๋าใครจะกดกดได้เลยนะคะพี่นะตัวนี้จะเป็นข้อมือลายประคำนะคะพี่จ๋าจี้เหรียญโอมพระพิฆเนศลูกค้าเหรียญแห่งความสำเร็จนะคะตะขอนะคะพี่นะจะเป็นตะขอตัว เอส ลูกค้าจ๋านะคะพี่นะมีห่วงโทษให้ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปตะกร้าตัวต่อไปเลยแล้วกันนะอยากชมงานตะกร้าไหนลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้หนูพร้อมรีวิวสินค้าตัวจริงให้ดูสำหรับตะ